เสียบลงเลยนะอันนั้นมันไปพับไปอันนี้
อันจ้างหมอลำแล้วพี่น้องบัดนั้นก็สิหาค่าทิปหมอลำบัดนี้
มึงนับเงินก่อนนี่
ไปเบิ่ง
สี่ห้า
นับฝากไปแจกทิปบ่หรือว่านับแลกให้ รับทีละโมดเทื่อละห้าเทื่อละห้านับหนึ่งเท่าไหร่นับเทื่อละ 10
มานับมา
10 แทง10กับ200ได้ล่ะ
ห้า
เออก็
เดี๋ยว
ให้ประโมทถือไว้ห้วย
หนึ่งสองสาม
ทางนี้ก็ถือเงินไว้แต่แรกตัวนี้
สี่ ห้าหกเจ็ด
วุ่นวายกันกาทิปหมอลำหนึ่ง
แปด เก้า 10
100
สอง ที่โมด กูแหงตะบ่มี
ซุ่มห้าเนี่ยสิมาแลกน้ำข่อยต่อนี่ซุ่มบอกหัวโลนนี่แหละ
สองสาม ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
400
200 400
400บ่สิได้แบ่งพันกูอีหลีอยู่อย่างนั้น
400เดี๋ยวเอาเป็นแหนบละหาเนาะ
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้า 500
500
เนี่ย อันนี้พับไว้ไอ้
มัดสะยางสะยางเออเวลา
พับเฮ็ดดีๆละพับ
เขาก็สิถือปึ้งเฮ็ดให้มันงามๆคือแบ่งนั่นเออก็สิถือปึ้งบัดนี้
เอาอันเดียวพอ
ย่างอยู่หน้าเวทีแหละน้าน้อยนี่ เงินไผเงินมันเด้อทิปไผทิปมันเด้อทิปส่วนตัวเด้อนี่
อันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้
ฮะ
โอเคโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้เงินพันกูไปอีหลีว่าย่านี่
สอง
แลกกับอีมัมอีก2,000 ไป3,000เอาแจกซ้ำนั่นละข่อย 3,000
หนึ่งสอง สามสี่ห้า300
800
300
700
บ่เอาแบ่ง50
อันนี้ก็200อันนี้ก็100ก็300 800
เป็น 8ไปหามาให้มันครบ1,000
ขี้ข้านแงะออกแต่ยังว่า
บ่เอาแบ่ง50บ่ได้หนาใหญ่ปานนั้น
โอ้ยกู
เอาไป 1,000ครับ
เออเนาะแลก800ได้1,000แค่นั้นเนาะ
ใช่ครับ
บ่ เงินบ่มาก็บ่ได้แบ่งพันก็บ่ได้ออกไดอย่าสิมาลีลาเด้
ถูกต้อง
ฟ้าวไปใส่เด้อแบ่ง20เนี่ยมันสิเน่าแล้วมันเก่าแล้วนั่น ฟ้าวไปแจกทิปเขามันแล้ว
อ๋อมาเก็บเงินเก่า
เก่ามาแก้ก็ได้ใส่เก่าแล้วเขาเขียนมาว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะจุ
อันนั้นบ่หล่นเนาะ บ่แม่นคันนั้นบ่หล่นมันก็บ่ดึงเฮาบ่ดึงออกอะ
ออมสินมาบัดนี้ก็สิบ่แลกแบ่ง2,000กูไปมาบัด
เฮาขี้คร้านแกะก็บอกว่าขี้คร้านแกะนี่
เอาออกในฝาอันนั้น ฝากระดองเขาน่ะ เดี๋ยวมาเทเนี่ยเอาแต่แบ่งมันออกมาตัว
อ๋อก็จะเอาแบ่งออก
เอาไม่200เดี๋ยวเป็นหา
แต่เดี๋ยวนี้นับอยู่นี่นี่ หนึ่งสอง
โอ้ย
ก็บอกว่าขี้คร้านแกะ
มึงก็จะได้ซอยแกะละหมดเอ้ยมันสิเป็นแบบนั้น
เอาอันหนังกระติกนี่ได้ก่อนดีล่ะ
โทรศัพท์หลายเครื่องอยู่แก้วกาแฟก็พอได้เก็บอยู่
สองสามสี่
อันนี้ก็ใหม่
พับไปเฮ็ดหยังถ้าถามแหน่
อันนี้ใหม่
มันสิใส่ได้หลายโอ้ยอันนี้บ่ฮู้จักเก็บเงินเนาะ ก็เก็บเงินนี่มันใส่หยอดใส่จังซั่นมันนั่นมันอันนี้
อันนี้ครับ
เท่าไหร่ละห้าละบ่
บ่ต้องนับดอก
หนึ่ง
สองสาม
โยนลงมาโลด
สอง
สี่ห้าหกหก
เขาแกะมีเท่าใดเอาเท่านั้นล่ะเอามาหมดนั่น
อันนี้เป็นหก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
เดี๋ยวซุ่มนี่ก็สิมาแลกนำข่อย
เก้า
เก้าสิบเอาพอละ
อีกแล้ว
1,000 1,000
ยามเมาแล้วก็สิว่า
พันบ่ พอละค่ะมันบ่แบ่ง500 แบ่ง50มัน
เอา ไป
หมดเอาแบ่ง50ล่ะ
บ่มันก็จะแบ่ง20 นั่นแหละ
อีกเหรียญครับ
ฮะ
อีกเหรียญ
โอ้มีหลายอยู่ติ
มึงจะเอาแบ่ง 50พุ่นบ่
เอาหัด
แบ่ง 20ก็พออย่าไปแจกหลายปานนั้นมันเบิดคืนเด้มึง
บ่ ได้แจกบ่ได้แจกแบ่งอันนี้ก็นับให้ค่านั่นก็ได้ค่านี่ก็ได้ ไปซื้อนั่นซื้อนี่ก็ได้ตัว ห่วย
บ่
ก็สิแล้ว
ถือแบ่งพันแล้วบ่ต้องลำบากสิไปถือแบ่ง 50ให้มันวุ่นวายทำไมเพิ่นอยากได้แบ่งพันนะโมดกูเข้าใจเพิ่นอยู่
อ๋อ พี่น้องน้อยต้องเข้าใจเวลาเขาไปซื้อเอ็มร้อยแน่ก็เอาแบ่ง50ไปตัวเนาะ ว่า
การแลกเงินอันวุ่นวายก็เรียบร้อยแล้วนะ อยู่นี่มีอยู่3,200แล้วแม่น้อยแลกกับมั่มพี่สาวแม่น้อยอีกสองเป็น5,000เนาะอยู่นี่3,200อยู่นำมั่มอีก2,000ก็จะเป็น5,000 5,200สำหรับการทำบุญและการแจกทิปเนาะ การทำบุญนี้อย่างเพิ่งว่าเสื้อหยิบซื้อ เขาขอค่า ยังล่ะ ของเซ็ตเป็ดแป๊บซี่เอ็มร้อยนู่นนี่นั่นเนาะ เขาก็จะไปจกแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเขามีไปแล้วค่ะสำหรับใส่ซองนะคะ ส่วนตัวนี้ สำหรับทิป 3,200กับเพื่ออีก2,000เป็น5,000กับเพื่อว่าหลานฝรั่ง ยามเดึกมาผัดมีอารมณ์ร่วมนะแต่ละคนก็เตรียมแบงค์20ไปหลายอยู่ดอก ก็ให้กำลังน้ำใจ เอาแน่ เนาะบ่ได้จัดซุปีเด้10 20ปีเขาสิมาพ้อรวมตัวกันนี่จักปีจั่งสิรวมตัวกันได้ครบนะ